สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์พบกับครูยาวันนี้เราจะเรียนเรื่องของการลบ เด็กๆดูนะคะการลบพูดตามครูยาก่อนค่ะ เลขลบเป็นอย่างไร ลบค่าให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ย นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเลขลบเป็นอย่างไร ลบค่าให้น้อยลงมามี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ยนะคะเด็กๆคะการลบคือการนำออกไปทำให้จำนวนที่เหลือนั้นลดลงค่ะยกตัวอย่างเป็นอุปกรณ์ก่อนนะคะเด็กๆอ้าวครูยามีลูกบอลนะคะ1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูกเด็กๆดูนะคะ5ลูกครูยาเขียนเลข5นะคะ แบ่งมาใส่อีกจานหนึ่ง1ลูก2ลูกแบ่งออกไปนะคะ คือลบค่ะลบออก2นะคะลบ2ที่เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 2และ3ก็คือเหลือ3นะคะ5ลบ2ก็เหลือ3นะคะเด็กๆ ดูอีกข้อหนึ่งค่ะดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะที่หนีบลูกโป่งครูยานะคะมีอยู่9อันครูยาแบ่งให้เด็กๆไป1อัน2อัน3อันที่เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเราช่วยกันนับค่ะ ดูสีชมพูนะ1 2 3 4 5 6เมื่อกี้นะคะเด็กๆเมื่อกี้ทั้งหมดเลยมีอยู่เท่าไหร่คะเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ทั้งหมดเลยมีอยู่9แบ่งให้เด็กไป 3เราช่วยกันนับแล้วนะคะเหลือ6นะคะ เหลือ6นี่คือการลบตามแนวตั้งนะคะเด็กๆนะคะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านเรานะคะใช้ในการลบได้ค่ะหรือสมมุติว่าครูยายกตัวอย่างสมมติเลข8นะคะ8ครูยาใส่เครื่องหมายลบ ลบ2อ้าว ถ้าเด็กไม่มีอุปกรณ์นะคะเด็กใช้การขีดค่ะขีดเลย1 2 3 4 5 6 7 8ลบออก2ใช่ไหมคะเด็กๆขีดทิ้งไปเลย1อัน2อัน2ขีดแล้วนะนับที่เหลือค่ะ1 2 3 4 5 6คำตอบคือ6หรือเด็กอาจจะใช้อุปกรณ์ ที่ติดตัวเรามาก็คือนิ้วก็ได้ค่ะ8ใช่ไหมคะ8นะนิ้วข้างหนึ่งมี5เพิ่มอีก3เป็น8ใช่ไหมคะ อ๋อลบออก2ก็เอาลงเส้น1 2ก็คือเหลือ6ใช่ไหมคะนะคะ8ลบ1ลบ2เหลือ6ค่ะใช้นิ้วก็ได้นะคะง่ายๆนะคะเด็กๆอ้าวอีกอันหนึ่ง อ้าว ถ้าเกิดให้ตัวเลขมานะคะ อ้าว7ลบ2นะเด็กมีหลายแบบนะคะ สมมติ7ลบ2อ้าว ให้คำตอบมามีเลข5เลข6เลข7ยังไม่ใช่คำตอบค่ะเด็กๆคิดนะคะเด็กๆลองคิดดู อ้าวครูยามีแบบฝึกกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะ7ลบ2ขีดได้เลย1 2 3 4 5 6 7อ้าวลบ2ขีดทิ้งที่1ขีด2ขีดที่เหลือเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5เด็กๆดูค่ะนะคะอ้าวตรงนี้ก็ได้นะคะอ้าวมันมีเลข5เลข6เลข7คำตอบคืออะไรคะคำตอบคือเลข5เด็กๆก็วงกลมคำตอบที่เป็นเลข5เลยค่ะ ต่อไป10ลบ6เด็กๆก็ใช้อุปกรณ์ก็ได้ค่ะ สมมติเด็กๆนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เราหาของมาก่อน10อย่างนะคะ10ชิ้นได้10ใช่ไหมถ้าเรามีอุปกรณ์เราจะคิดได้ง่ายนะคะเด็กๆเรามองเห็นภาพค่ะมีอยู่10ลบออก6ใช่ไหมคะเด็กๆลบออก6เอาออกไปเลย1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น ที่เหลือค่ะ บางเด็กนะคะพอมอง รู้เลยค่ะว่าเหลือ4นะคะบางเด็กอาจจะนับเพื่อความมั่นใจ1 2 3 4นะคะ อ้าวตัวเลขเขามีเลข3เลข4เลข5มานะคะเด็กๆตอนนี้นะคะต้องรู้จากตัวเลขแล้วใช่ไหมคะอ้าวถ้าเป็นเลข4ใช่ไหมคะคำตอบเมื่อกี้คือ4อ้าวพอคำตอบเป็น4เราวงกลมเลข4ได้เลยค่ะ อ้าว ทีนี้เรื่องของการลบนะคะสรุปได้ว่าเห็นไหมเมื่อกี้ให้จำนวนตัวเลขมาเรามีวิธีคิดหลายหลายแบบนะคะใช้โดยการขีดก็ได้ใช้นิ้วเราก็ได้นะคะใช้อุปกรณ์ที่หาแบบง่ายๆก็ได้นะคะที่บ้านอาจจะเป็นดินสออาจจะเป็นช้อนเป็นอะไรก็ได้นะคะเด็กๆนะคะอ้าวพอหาคำตอบได้แล้ว ว่าคำตอบมันเป็นเลข5เราก็มาวงค่ะเรามาหาตัวเลขเราต้องรู้แล้วนะคะว่า เลขไหนอ่านว่าอย่างไรเลข5เลข6เลข7นะคะถ้าตอบว่า5เราก็วงเลข5ตรงนี้คำตอบว่า4เราก็ต้องหาว่านี่เราต้องรู้แล้วว่านี่คือเลข3เลข4เลข5ถ้าเรายังจำไม่ค่อยได้ เราก็ถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเด็กๆวันนี้นะคะงานเรื่องของการลบเราฝึกลบที่บ้านค่ะเด็กๆลบตัวเลขง่ายๆลบไม่ต้องมากค่ะ2ลบออก1เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ1เราใช้นิ้วค่ะ5ลบ3ลบก็คือเอาออกไปใช่ไหมคะเด็กๆลบ1ลบ2ลบ3เหลือ2นะคะอ้าวถ้าเกิดข้างนี้มี5นิ้วมือเรานะคะมีข้างละ5ใช่ไหมมือข้างซ้ายมี5ข้างขวามี5เป็น10ลบ1ลบ2ลบ3คำตอบก็คือเท่าไหร่คะเด็กๆ7นะคะเราฝึกลบโดยใช้ อุปกรณ์นะคะที่หาง่ายๆใช้นิ้วมือเรานะคะ ฝึกในเรื่องของการลบค่ะหักออกไปนะคะเหมือนเรากินเราแบ่งให้เพื่อน เน่าตายอย่างนี้คือการลบหมดเลยค่ะเด็กๆอ้าว แบบฝึกกิจกรรมนะคะทำหน้าที่23นะคะเรื่องของการลบวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ้าวลบภาพหมวก2ภาพนะคะเหมือนตัวอย่างคุยาเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างนี้ ลบเลขตามแนวตั้งนะคะจำไว้เสมอว่าการลบเลขตัวตั้งนะคะต้องมากกว่าตัวที่เราลบนะคะตัวเลขมากอยู่ก่อนนะคะเป็นตัวตั้งและลบตัวที่เลขน้อยกว่านะคะ การบ้านเด็กๆมีแค่หน้าเดียวค่ะครูยาฝากด้วยนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้าที่23ค่ะเด็กๆครูยาฝากค่ะแค่นี้ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ